หก วิธีลดฝ้ากระในวัย หกสิบ บวก เคล็ดลับฉบับผู้สูงอายุ ก่อนอื่นเลย ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เปิดใจรับฟังกันในวันนี้นะคะ เราอยากชวนทุกคนมานั่งคุยกันสบายๆ ในเรื่องที่หลายคนอาจจะกำลังเจอ หรือแม้แต่กำลังคิดถึงอยู่ แต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไร เรื่องนั้นก็คือ ฝ้า กระ และจุดด่างดำบนใบหน้าในวัย หกสิบ บวกค่ะ และบางครั้งก็ทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองเหมือนแต่ก่อน อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเวลาที่เคยมีผิวใสเนียนนุ่ม และดูสุขภาพดีนั้นมันหายไป บางคนอาจจะเริ่มหลีกเลี่ยงการถ่ายรูป หรือไม่อยากออกไปพบปะผู้คนเท่าเดิม เพราะกลัวคนอื่นจะมองเห็นรอยเหล่านี้ แต่จริงๆแล้วนะคะ รอยฝ้า กระ และจุดด่างดำบนใบหน้าในวัย หกสิบ บวก เป็นสิ่งธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนในวัยสูงอายุค่ะ เพราะเมื่อเวลาผ่านไป ผิวของเราจะเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติ ผิวจะบางลง การสร้างเซลล์ใหม่ช้าลง และที่สำคัญ ร่างกายจะตอบสนองต่อแสงแดด และปัจจัยต่างๆรอบตัวได้แตกต่างไป ทำให้เม็ดสีผิวเกิดความไม่สม่ำเสมอ และทำให้ฝ้าและกระชัดเจนขึ้นค่ะ แต่ข่าวดีคือ แม้ว่ารอยเหล่านี้จะมาเยือนเราในวัย หกสิบ บวก แต่เรายังมีวิธีดูแลผิวเพื่อช่วยลดความเข้มของรอยเหล่านี้ และทำให้ผิวของเราดูสุขภาพดีขึ้นได้ค่ะ วันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆ ที่เป็นเหมือนเพื่อนคู่ใจสำหรับผู้สูงวัยทุกคน ที่อยากมีผิวหน้าสวยใสอย่างอ่อนโยนและปลอดภัย ไม่ใช่การแก้ไขปัญหาแบบเร่งด่วน แต่เป็นการดูแลระยะยาวที่ยั่งยืน ข้อที่หนึ่ง หลีกเลี่ยงแสงแดดจัดอย่างจริงจัง แสงแดดโดยเฉพาะรังสีอัลตราไวโอเลต หรือที่เรามักจะเรียกกันสั้นๆว่ารังสี ยู วี นั้น เป็นตัวการหลักที่ทำให้เกิดฝ้า กระ แล้วรอยดำต่างๆบนใบหน้าได้อย่างชัดเจน ผิวของเราจะตอบสนองต่อแสงแดด โดยการสร้างเม็ดสีเมลานินขึ้นเพื่อปกป้องผิวจากความเสียหาย ซึ่งในวัยหนุ่มสาว การผลิตเม็ดสีนี้จะยังคงสมดุล แต่เมื่ออายุมากขึ้น ผิวจะอ่อนแอ และไม่สามารถควบคุมการผลิตเม็ดสีนี้ได้ดีเท่าเดิม ทำให้ฝ้าและกระ เกิดขึ้นได้ง่ายและเห็นชัดเจนมากขึ้นค่ะ ดังนั้น การหลีกเลี่ยงแสงแดดจัด จึงเป็นเรื่องที่เราต้องให้ความสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่แดดแรงที่สุด ซึ่งโดยปกติจะอยู่ในช่วงเวลาเช้า ตั้งแต่ประมาณ สิบโมงเช้าจนถึงบ่ายสาม ช่วงเวลานี้ รังสี ยู วี จะมีความเข้มข้นสูงที่สุด และเป็นอันตรายต่อผิวของเราอย่างมากค่ะ สำหรับวิธีง่ายๆที่ช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดมีดังนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลย เมื่อจะออกจากบ้าน ควรสวมหมวกปีกกว้าง หมวกประเภทนี้จะช่วยบังแสงแดดได้มากกว่าหมวกธรรมดา โดยเฉพาะบริเวณใบหน้าและลำคอที่เป็นจุดสำคัญที่ต้องการการปกป้องเป็นพิเศษค่ะ นอกจากหมวกแล้ว การใช้ร่มกันแดดที่มีคุณสมบัติกัน ยู วี ก็เป็นอีกทางเลือกที่ดีมากค่ะ ร่มบางชนิดจะระบุว่า ป้องกันรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ได้ ซึ่งถ้าเลือกใช้ร่มแบบนี้ จะช่วยลดโอกาสที่แสงแดดจะทำร้ายผิวของเราได้มากขึ้นค่ะ ที่สำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งคือ การทาครีมกันแดด โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ ควรเลือกครีมกันแดดที่มีค่า เอส พี เอฟ อย่างน้อย สามสิบ ขึ้นไป และต้องเป็นชนิดที่ป้องกันได้ทั้งรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี
ซึ่งรังสี ยู วี เอ จะทำให้ผิวแก่ก่อนวัย และรังสี ยู วี บี จะทำให้ผิวไหม้หรือเกิดผิวหนังอักเสบได้ค่ะ นอกจากนี้ครีมกันแดดควรเป็นสูตรที่อ่อนโยน เหมาะกับผิวบอบบางของผู้สูงอายุ โดยไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคือง เช่น แอลกอฮอล์ หรือสารน้ำหอมเข้มข้น เพราะผิวของเราในวัยนี้จะบางลง และไวต่อสารเคมีมากกว่าวัยหนุ่มสาว อีกข้อสำคัญที่หลายคนอาจมองข้ามคือ การทาครีมกันแดดซ้ำ เมื่อเราอยู่กลางแจ้งนานเกิน สอง ชั่วโมง ประสิทธิภาพของครีมกันแดดจะลดลง เพราะเหงื่อ น้ำมันจากผิว หรือการเสียดสีของเสื้อผ้า ดังนั้นควรทาครีมกันแดดซ้ำทุก สอง ชั่วโมง เพื่อให้ผิวของเราได้รับการปกป้องอย่างเต็มที่ตลอดเวลา การดูแลป้องกันตัวเองจากแสงแดดไม่ได้ช่วยแค่เรื่องลดฝ้าและกระเท่านั้นนะคะ ยังช่วยปกป้องผิวจากริ้วรอยเหี่ยวย่นก่อนวัย เพราะรังสี ยู วี เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้คอลลาเจนในผิวเสื่อมสภาพ ทำให้ผิวขาดความยืดหยุ่น และเกิดริ้วรอยได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้การป้องกันแดดยังช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งผิวหนัง ซึ่งเป็นโรคร้ายแรงที่สามารถเกิดขึ้นได้ จากการที่ผิวได้รับแสงแดดมากเกินไป และสะสมเป็นเวลานาน ดังนั้นการหลีกเลี่ยงแสงแดดจัดอย่างจริงจัง และการปกป้องผิวด้วยวิธีต่างๆที่ได้กล่าวมา จึงเป็นการดูแลสุขภาพผิวที่สำคัญที่สุดสำหรับเราวัย หกสิบ บวก และเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เรามีผิวที่ดูดี แข็งแรง และลดฝ้า กระ จุดด่างดำลงได้อย่างยั่งยืนค่ะ อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่ออกจากบ้านต้องเตรียมตัวให้พร้อม เพื่อปกป้องผิวของเราอย่างดีที่สุด เพราะผิวที่แข็งแรงจะทำให้เรารู้สึกมั่นใจ และมีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันค่ะ ข้อที่สอง ใช้ครีมบำรุงผิวที่อ่อนโยน และมีส่วนช่วยลดเม็ดสี เมื่อเราอายุมากขึ้น ผิวของเราจะเปลี่ยนแปลงไปมากค่ะ โดยเฉพาะในวัย หกสิบ บวก ผิวมักจะบางลง แห้งง่าย และบอบบางกว่าวัยหนุ่มสาวมาก นั่นหมายความว่าผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ในวัยนี้ ควรเป็นสูตรที่อ่อนโยน ปราศจากสารที่อาจก่อให้เกิดการระคายเคือง หรือแพ้ได้ง่าย เช่น แอลกอฮอล์ น้ำหอมแรงๆ หรือสารเคมีรุนแรง การเลือกครีมบำรุงผิวที่ดี ไม่ใช่แค่เพื่อให้ผิวชุ่มชื้นเท่านั้นนะคะ แต่ยังต้องช่วยลดเลือนรอยฝ้า กระ และจุดด่างดำที่เกิดจากเม็ดสีเมลานินที่ไม่สม่ำเสมอ ซึ่งสารสำคัญที่ควรมองหาในผลิตภัณฑ์บำรุงผิวสำหรับวัย หกสิบ บวกได้แก่ หนึ่ง วิตามินซี วิตามินซีเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูง ช่วยลดความหมองคล้ำบนผิวหนัง และกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ทำให้ผิวดูกระจ่างใส มีความยืดหยุ่น และลดริ้วรอยได้ด้วย วิตามินซีในครีมบำรุงผิวยังช่วยปกป้องผิวจากความเสียหายที่เกิดจากแสงแดดและมลภาวะต่างๆอีกด้วย สอง ไนอาซีนามายด์หรือวิตามิน บี สาม ไนอาซีนามายด์เป็นวิตามิน บี ชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยมในวงการดูแลผิว มีคุณสมบัติช่วยลดการสร้างเม็ดสีเมลานินในผิวหนัง ทำให้ผิวดูสว่างขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ นอกจากนี้ยังช่วยเสริมสร้างเกราะป้องกันผิว และลดการอักเสบของผิวหนัง
เหมาะมากสำหรับผิวบอบบางและผิวแพ้ง่าย สาม อาบูติน อาบูตินเป็นสารธรรมชาติที่ช่วยยับยั้งกระบวนการสร้างเม็ดสี ทำให้รอยฝ้าและจุดด่างดำค่อยๆจางลง โดยไม่ทำลายผิว อาบูตินยังมีความปลอดภัยสูง และไม่ทำให้ผิวบางลงเหมือนสารบางชนิดค่ะ สี่ Kojic acid Kojic acid เป็นสารที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ผิวขาวกระจ่างใส และช่วยลดฝ้า กระ อย่างไรก็ตาม สารนี้อาจทำให้ผิวไวต่อแสงแดดได้เล็กน้อย ดังนั้นควรใช้คู่กับการทาครีมกันแดดอย่างสม่ำเสมอ เมื่อรู้จักสารสำคัญเหล่านี้แล้ว สิ่งสำคัญที่ผู้สูงอายุควรใส่ใจคือ การอ่านฉลากผลิตภัณฑ์อย่างละเอียด อย่าซื้อหรือใช้ครีมที่มีสารอันตราย หรือไม่ได้รับการรับรองทางการแพทย์ เช่น สเตียรอยด์หรือสารฟอกบากที่อาจทำลายผิวในระยะยาว ถ้าไม่มั่นใจ ควรปรึกษาเภสัชกร หรือแพทย์ผิวหนังก่อนใช้ผลิตภัณฑ์ใหม่ทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยและผลลัพธ์ที่ดีต่อผิวในระยะยาวค่ะ นอกจากนี้การใช้ครีมบำรุงผิวควรเป็นไปอย่างสม่ำเสมอและอดทน เพราะการลดเลือนฝ้า กระ และจุดด่างดำ ไม่ใช่เรื่องที่จะเห็นผลทันทีในวันสองวัน แต่เป็นการดูแลอย่างต่อเนื่องและถูกวิธี ที่สำคัญคือต้องเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับสภาพผิวของตัวเองค่ะ ข้อที่สาม บำรุงผิวอย่างสม่ำเสมอ ทุกเช้าและก่อนนอน หลายคนอาจคิดว่าการล้างหน้าแค่สะอาดและทาครีมบ้างตามใจชอบก็เพียงพอแล้ว แต่จริงๆแล้ว การดูแลผิวที่ถูกต้องและต่อเนื่อง เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ผิวของเรายังคงสุขภาพดี แม้จะมีอายุเพิ่มมากขึ้น เพราะผิวของเราในวัยนี้ไม่เหมือนกับผิววัยหนุ่มสาว ที่สามารถซ่อมแซมตัวเองได้รวดเร็วและเต็มประสิทธิภาพ ผิวของเราเริ่มบางลง มีความชุ่มชื้นน้อยลง และช้าลงในการสร้างเซลล์ผิวใหม่ ดังนั้นการบำรุงอย่างสม่ำเสมอ จึงช่วยกระตุ้นการทำงานของผิวให้ดีขึ้น และลดเลือนปัญหาอย่างฝ้าและกระได้มากขึ้นค่ะ เริ่มจากตอนเช้าค่ะ หลังจากตื่นนอน สิ่งแรกที่ควรทำคือการล้างหน้าด้วยน้ำอุ่น หรือน้ำธรรมดาที่อุณหภูมิพอเหมาะ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่อ่อนโยน ไม่มีส่วนผสมของสบู่หรือสารที่ทำให้ผิวแห้ง เพื่อช่วยชำระล้างสิ่งสกปรก ฝุ่นละออง หรือความมันส่วนเกินบนใบหน้า โดยไม่ทำลายความชุ่มชื้นของผิว หลังจากล้างหน้าแล้ว ใช้ผ้าขนหนูสะอาดซับหน้าให้แห้งอย่างเบามือ ไม่ควรถูแรง เพราะผิววัย หกสิบ บวกจะบอบบางและไวต่อการระคายเคืองง่าย จากนั้นให้ทาครีมบำรุงผิวที่เหมาะกับสภาพผิวของเรา โดยครีมนี้ควรมีส่วนผสมช่วยเติมความชุ่มชื้น และถ้าเป็นไปได้ ควรมีสารบำรุงผิวที่ช่วยลดฝ้าและกระด้วยค่ะ นอกจากนี้ หากครีมบำรุงผิวนั้นไม่มีสารกันแดดในตัว ควรทาครีมกันแดดที่มีค่า เอส พี เอฟ อย่างน้อย สามสิบ ขึ้นไป เพื่อปกป้องผิวจากแสงแดดที่เป็นสาเหตุสำคัญของฝ้าและกระ การทาครีมกันแดดเป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก ไม่ควรละเลยแม้ในวันที่ดูเหมือนไม่มีแดดจัด หรืออยู่ในบ้านก็ตามค่ะ เมื่อถึงตอนเย็นและก่อนนอน ให้ล้างหน้าอีกครั้งด้วยผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่อ่อนโยนเหมือนตอนเช้า
แต่ควรให้ความสำคัญเป็นพิเศษกับการล้างหน้าในตอนเย็น เพื่อชำระล้างคราบเครื่องสำอาง ฝุ่นละออง และสิ่งสกปรกที่สะสมมาตลอดวัน การล้างหน้าที่ดีจะช่วยให้ผิวได้หายใจ และพร้อมรับการบำรุงในขั้นตอนต่อไป หลังจากนั้นให้ทาครีมบำรุงผิวที่มีคุณสมบัติช่วยฟื้นฟูผิว โดยเฉพาะครีมที่เพิ่มความชุ่มชื้นลึกถึงชั้นผิว เพราะในช่วงกลางคืนเป็นช่วงเวลาที่ผิวของเราจะซ่อมแซมและฟื้นฟูตัวเองได้ดีที่สุด สารบำรุงที่เหมาะสมจะช่วยเพิ่มการสร้างเซลล์ผิวใหม่ ช่วยลดเลือนริ้วรอย ฝ้า และกระ และทำให้ผิวดูสดใส มีสุขภาพดีในวันรุ่งขึ้น นอกจากนี้ในวัย หกสิบ บวก ผิวมักจะแห้งง่ายและขาดน้ำ ดังนั้นควรเลือกใช้มอยส์เจอไรเซอร์หรือครีมที่เน้นเติมความชุ่มชื้นอย่างล้ำลึก อาจเลือกสูตรที่มีส่วนประกอบของ hyaluronic acid หรือเซรามายด์ซึ่งช่วยล็อกความชุ่มชื้นในผิวได้ดี
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความสม่ำเสมอ อย่าคิดว่าการทาครีมเพียงวันสองวันจะเห็นผลทันที ผิวของเราในวัยนี้ต้องการเวลาในการฟื้นฟู ดังนั้นการบำรุงผิวอย่างสม่ำเสมอ ทั้งเช้าและก่อนนอน จะช่วยให้ผิวแข็งแรงขึ้น ค่อยๆลดเลือนฝ้า กระ และจุดด่างดำได้จริงในระยะยาว ถ้ารู้สึกว่าผิวแห้งมากในบางช่วง อาจเพิ่มขั้นตอนการใช้เซรั่มบำรุง หรือออยล์สำหรับผิวได้ แต่ควรเลือกชนิดที่อ่อนโยนและเหมาะกับผิวบอบบาง สรุปง่ายๆค่ะ ล้างหน้าให้สะอาดอย่างอ่อนโยนทั้งเช้าและเย็น ทาครีมบำรุงผิวที่ช่วยเติมความชุ่มชื้น และลดเลือนฝ้ากระ ทาครีมกันแดดทุกเช้าเพื่อปกป้องผิวจากแสงแดด ทำอย่างสม่ำเสมอทุกวันไม่ขาดตอน เพียงเท่านี้ผิวของเราก็จะได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด ช่วยให้ผิวสุขภาพดี ดูอ่อนเยาว์ และลดปัญหาฝ้ากระได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อที่สี่ กินอาหารที่ดีต่อผิว โดยเฉพาะผักผลไม้ที่มีวิตามินสูง หลายคนอาจคิดว่าการดูแลผิวต้องเริ่มจากการทาครีมบำรุง หรือการใช้ผลิตภัณฑ์ภายนอกเท่านั้น แต่จริงๆแล้ว อาหารที่เรากินเข้าไปในแต่ละวัน มีผลอย่างยิ่งต่อสุขภาพและความงามของผิวเรา ผิวของเราไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่ได้รับสารอาหารที่จำเป็นจากสิ่งที่เรารับประทานเข้าไป ดังนั้นการเลือกกินอาหารที่ดีและมีประโยชน์ จะช่วยบำรุงผิวให้แข็งแรง มีชีวิตชีวา และลดปัญหาผิวต่างๆ เช่น ฝ้า กระ และความหมองคล้ำได้อย่างธรรมชาติ
วิตามินซีเป็นหนึ่งในสารอาหารที่สำคัญมากสำหรับผิวค่ะ เราสามารถพบวิตามินซีในผักและผลไม้หลายชนิด โดยเฉพาะในฝรั่ง ส้ม มะเขือเทศ และผลไม้รสเปรี้ยวต่างๆ วิตามินซีมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องผิวจากความเสียหายที่เกิดจากแสงแดดและมลภาวะ นอกจากนี้ยังช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในผิว คอลลาเจนเป็นโปรตีนที่ช่วยให้ผิวของเรายืดหยุ่น กระชับ และดูอ่อนเยาว์ ถ้าเรารับประทานอาหารที่มีวิตามินซีอย่างเพียงพอ ผิวของเราจะดูสดใส มีสุขภาพดี และลดเลือนริ้วรอยบางๆได้ด้วยค่ะ วิตามิน เอ ก็เป็นอีกสารอาหารสำคัญที่ช่วยบำรุงผิวในวัย หกสิบ บวก วิตามิน เอ พบได้มากในผักสีส้ม เช่น แครอท ฟักทอง มันเทศ วิตามิน เอ ช่วยซ่อมแซมผิวที่เสียหาย ลดความแห้งกรานของผิว และช่วยให้ผิวเรียบเนียนมากขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยลดการอักเสบของผิว ทำให้ผิวแข็งแรงและมีสุขภาพดีขึ้นค่ะ นอกจากวิตามินซีและวิตามิน เอ แล้ว เราควรรับประทานอาหารที่มีกรดไขมันดีอย่างโอเมก้า สาม ด้วยนะคะ ซึ่งพบมากในปลาแซลมอน ปลาทูน่า เมล็ดเจีย และวอลนัท กรดไขมันโอเมก้า สาม ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว ลดการอักเสบ และช่วยให้ผิวมีความยืดหยุ่น น้ำเปล่าก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ ผิวของเราต้องการน้ำเพื่อคงความชุ่มชื้นจากภายใน ดังนั้น การดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอทุกวัน จะช่วยให้ผิวดูอิ่มน้ำ สดใส และลดความแห้งกราน แนะนำว่าควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ หกถึงแปด แก้ว หรือมากกว่านั้นถ้าอากาศร้อน หรือมีกิจกรรมที่ใช้แรงมาก อาหารที่ควรหลีกเลี่ยง เพื่อผิวสุขภาพดีในวัย หกสิบ บวก ก็คืออาหารทอด ของหวานจัด หรืออาหารที่มีน้ำตาลสูง อาหารเหล่านี้เมื่อนำเข้าสู่ร่างกาย จะทำให้เกิดสารอนุมูลอิสระในร่างกายมากขึ้น สารอนุมูลอิสระเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ผิวเสื่อมสภาพ เกิดริ้วรอยเหี่ยวย่น ฝ้า กระ และจุดด่างดำมากขึ้น นอกจากนี้อาหารที่มีน้ำตาลสูงยังส่งผลเสียต่อคอลลาเจนในผิว ทำให้ผิวเสียความยืดหยุ่น และแก่ก่อนวัยด้วยค่ะ เคล็ดลับเพิ่มเติมสำหรับการกินอาหารที่ดีต่อผิว ควรเน้นรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ โดยเฉพาะผักผลไม้ที่หลากหลายสีสัน เพราะผักผลไม้แต่ละสีมีสารอาหารและสารต้านอนุมูลอิสระแตกต่างกัน เช่น ผักใบเขียวเข้ม ฟักทอง มะเขือเทศ แครอท บลูเบอรี่ และอื่นๆ นอกจากนี้ยังควรทานอาหารที่มีโปรตีนคุณภาพดี เช่น ปลา ไข่ เต้าหู้ เพื่อช่วยซ่อมแซมเซลล์ผิว สรุปง่ายๆค่ะ การดูแลผิวที่ดี เริ่มจากภายในด้วยการเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ เพิ่มผักผลไม้ที่มีวิตามินซีและวิตามินเอสูง ดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอ และหลีกเลี่ยงอาหารที่ทำร้ายผิว อย่างอาหารทอด ของหวานจัด และน้ำตาลมากเกินไป เมื่อเราทำได้อย่างนี้เป็นประจำ ผิวของเราจะได้รับการบำรุงอย่างล้ำลึก ช่วยให้ผิวแข็งแรง มีชีวิตชีวา และลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำได้อย่างเป็นธรรมชาติ ข้อที่ ห้า นวดหน้าเบาๆ เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด หลายคนอาจคิดว่าการนวดหน้าเป็นเรื่องของวัยรุ่น หรือเฉพาะคนที่ไปทำสปาเท่านั้น แต่จริงๆ แล้ว การนวดหน้าเป็นวิธีธรรมชาติที่ดีมาก ที่ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดบนใบหน้า ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผิวหน้าดูสดใส มีชีวิตชีวา และสุขภาพดีขึ้นอย่างมากค่ะ ทำไมการนวดหน้าจึงสำคัญในวัย หกสิบ บวก เมื่อเราอายุมากขึ้น การไหลเวียนของเลือดในร่างกาย รวมถึงบนใบหน้าก็ช้าลง ทำให้ผิวขาดสารอาหารและออกซิเจนที่จำเป็น ส่งผลให้ผิวดูหมองคล้ำ ขาดความสดใส รวมถึงอาจเกิดปัญหาฝ้า กระ และจุดด่างดำมากขึ้น ดังนั้น การนวดหน้าเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น ช่วยนำพาสารอาหารและออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์ผิวอย่างทั่วถึง วิธีนวดหน้าอย่างถูกต้องและปลอดภัย เวลาทาครีมบำรุงผิวหรือก่อนเข้านอน ให้ใช้นิ้วมือที่สะอาด นวดหน้าเบาๆ ด้วยการวนเป็นวงกลมทั่วใบหน้า เริ่มจากบริเวณแก้ม โหนกแก้ม จมูก หน้าผาก และคาง นวดอย่างอ่อนโยน ไม่กดแรงจนเกินไป เพราะผิวของเราบอบบางและไวต่อการระคายเคือง ควรใช้ปลายนิ้วทำการนวดเบาๆ และสม่ำเสมอ การนวดนี้ไม่เพียงช่วยให้ครีมบำรุงซึมเข้าสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้น แต่ยังช่วยให้ผิวรู้สึกผ่อนคลาย ลดความตึงเครียดของกล้ามเนื้อใบหน้าที่สะสมมาตลอดวัน ทำให้เรารู้สึกสบายใจและผ่อนคลายมากขึ้น ซึ่งส่งผลดีต่อสุขภาพใจและผิวพรรณโดยรวมด้วยค่ะ เคล็ดลับเพิ่มเติม หากต้องการเพิ่มความผ่อนคลาย สามารถใช้น้ำมันบำรุงผิว หรือน้ำมันอาโรมาอ่อนโยนร่วมด้วย ซึ่งจะช่วยให้มือของเราลื่นไหลขณะนวด และเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว นอกจากนี้ยังช่วยกระตุ้นประสาทสัมผัส ทำให้รู้สึกสดชื่น และผ่อนคลายมากขึ้นด้วยค่ะ ประโยชน์ของการนวดหน้าในระยะยาว ถ้าเราทำเป็นประจำทุกวัน นอกจากผิวจะดูสดใสขึ้น ยังช่วยลดเลือนริ้วรอยบางๆ และทำให้ผิวดูเนียนนุ่ม ช่วยกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวเก่า และส่งเสริมการสร้างเซลล์ผิวใหม่ ซึ่งเป็นการฟื้นฟูผิวอย่างอ่อนโยนตามธรรมชาติ ข้อควรระวัง สำหรับผู้ที่มีปัญหาผิวบอบบางหรือแพ้ง่าย ควรเริ่มนวดอย่างเบามือและสังเกตอาการของผิว หากมีอาการแพ้หรือระคายเคือง ควรหยุดทันทีและปรึกษาแพทย์ผิวหนังค่ะ
นอกจากนี้ควรหลีกเลี่ยงการนวดในบริเวณที่มีแผลหรือผิวอักเสบอยู่ด้วย สรุปง่ายๆค่ะ นวดหน้าเบาๆทุกครั้งที่ทาครีมหรือก่อนนอน
ใช้นิ้วมือวนเป็นวงกลมทั่วใบหน้าอย่างอ่อนโยน ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ทำให้ผิวดูสดใสและสุขภาพดี ช่วยให้ครีมซึมเข้าสู่ผิวได้ดีขึ้น ลดความตึงเครียดบนใบหน้า ทำให้รู้สึกผ่อนคลายและสบายใจ การนวดหน้าเป็นกิจวัตรเล็กๆ ที่ง่ายแต่ให้ผลลัพธ์ที่ดีมากสำหรับผิวและใจของเราในวัย หกสิบ บวกค่ะ ลองทำเป็นประจำ แล้วคุณจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในทุกวันค่ะ ข้อที่ หก ปรึกษาแพทย์ผิวหนังเมื่อจำเป็น หลายคนอาจเคยเจอปัญหาฝ้า กระ หรือจุดด่างดำที่เกิดขึ้นบนผิวหน้า บางครั้งแม้เราจะดูแลตัวเองอย่างดีที่สุด ทาครีมบำรุงอย่างสม่ำเสมอ รับประทานอาหารดี และหลีกเลี่ยงแสงแดดแล้ว แต่รอยเหล่านั้นกลับไม่จางลง หรืออาจเข้มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นั่นเป็นสัญญาณที่เราควรให้ความสนใจและอย่าปล่อยผ่านค่ะ ทำไมต้องไปพบแพทย์ผิวหนัง แพทย์ผิวหนังคือผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้และประสบการณ์เฉพาะด้านเกี่ยวกับปัญหาผิวหนังทุกชนิด เมื่อเราไปพบแพทย์ แพทย์จะช่วยวินิจฉัยอย่างถูกต้องว่า รอยฝ้าหรือกระที่เราเป็นนั้นเกิดจากสาเหตุใดบ้าง และควรได้รับการรักษาหรือดูแลอย่างไร จึงจะเหมาะสมและปลอดภัยสำหรับผิวของเราในวัยนี้ค่ะ แพทย์อาจแนะนำการใช้ยาที่เหมาะสม เช่น ครีมทาที่มีส่วนผสมช่วยลดเม็ดสีอย่างปลอดภัย หรือในบางกรณีอาจแนะนำการรักษาด้วยเลเซอร์ที่มีความปลอดภัยสูง ซึ่งสามารถช่วยลดเลือนฝ้ากระได้อย่างรวดเร็วและเห็นผลชัดเจน ทั้งนี้การรักษาจะถูกปรับให้เหมาะสมกับสภาพผิวและความต้องการของผู้สูงอายุ เพื่อให้ผิวได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด โดยไม่ก่อให้เกิดผลข้างเคียงรุนแรง สิ่งสำคัญที่ต้องระวังมากที่สุดคือ อย่าใช้ครีมหรือผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้รับการรับรอง ในปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์มากมายในท้องตลาดที่โฆษณาว่ารักษาฝ้ากระหรือจุดด่างดำได้อย่างรวดเร็ว แต่หลายครั้งผลิตภัณฑ์เหล่านั้นอาจไม่มีมาตรฐาน หรือมีสารอันตราย เช่น สเตียรอยด์ ที่หากใช้ผิดวิธีจะทำให้ผิวบางลง แสบผิว หรือเกิดอาการแพ้รุนแรง และในบางรายอาจทำให้ผิวเสียหายถาวร และยากต่อการรักษาในอนาคตค่ะ ดังนั้นหากเราสงสัยหรือไม่แน่ใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใดๆ ควรปรึกษาแพทย์ผิวหนังหรือเภสัชกรผู้เชี่ยวชาญก่อนเสมอ อย่าปล่อยให้ความอยากได้ผลเร็ว ทำให้เราเสี่ยงต่อสุขภาพผิวในระยะยาวค่ะ การไปพบแพทย์ผิวหนังไม่ใช่เรื่องน่ากลัวหรือเรื่องที่ต้องอาย แต่เป็นการดูแลตัวเองอย่างจริงจัง และแสดงถึงความรักและความใส่ใจต่อสุขภาพผิวของเรา โดยเฉพาะในวัย หกสิบ บวก ที่ผิวต้องการการดูแลอย่างพิเศษ การรักษาที่เหมาะสมจะช่วยให้เรามั่นใจในผิวหน้าของตัวเอง และทำให้เราสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องฝ้ากระ
สรุปง่ายๆค่ะ ถ้ารอยฝ้าหรือกระยังเข้มขึ้น หรือลดลงช้าอย่างต่อเนื่อง อย่ารอช้า รีบไปพบแพทย์ผิวหนังเพื่อรับการวินิจฉัยและคำแนะนำที่ถูกต้อง
การรักษาจะถูกปรับให้เหมาะสมและปลอดภัยสำหรับผิววัยสูงอายุ อย่าใช้ครีมหรือผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้รับการรับรอง หรืออวดอ้างผลเร็วเกินจริง เพราะอาจทำให้ผิวเสียหายได้ การพบแพทย์เป็นการดูแลตัวเองที่ดีที่สุด และแสดงถึงความรักตัวเอง ทั้งหมดนี้คือ หก วิธีดูแลผิวหน้า ให้ลดฝ้า กระ และจุดด่างดำในวัย หกสิบ บวกที่เราอยากแชร์ให้กับทุกท่านค่ะ จำไว้ว่า รอยฝ้า กระบนใบหน้าไม่ใช่เรื่องผิดปกติ แต่เป็นเรื่องธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้เมื่อเรามีประสบการณ์ชีวิตมากขึ้น สิ่งสำคัญคือ การดูแลผิวด้วยความรักและความอ่อนโยน เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสม ใส่ใจเรื่องอาหาร และการป้องกันตัวเองจากแสงแดด รวมถึงการดูแลใจให้สดใส ร่าเริง เพราะผิวที่ดีเริ่มต้นจากใจที่แข็งแรงและสุขภาพโดยรวมที่ดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูแลตัวเอง และมั่นใจในความงามตามวัยของเรา เพราะทุกรอยบนใบหน้าคือเรื่องราวที่เต็มไปด้วยคุณค่าและความทรงจำ
ขอบคุณที่รับฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านมีผิวที่สุขภาพดีและสดใสในทุกๆวันค่ะ
สวัสดีค่ะ